ไม่คนอีกเด้อปีหน้าคงจะเป็นขอเป็นน้องหาครับ
จักบาทบ่นกห้าร้อย พันเดียวครับ พันเดียวพันเดียว
ครับไม่เป็นไรครับ
พันหนึ่งได้
ปีเจ็ดหนึ่งเนาะ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
อันนี้มีแข่งหางกันอยู่มันบ่นี่
สไปสไปไม่ใช่นะสไปนี่
เอาบางนี่บางบางนี่สองพันครับบางนี่สองพัน
เอ่อไม่ใช่นะครับขออภัยพี่น้องเรียนเชิญนะครับ
สองพันสองพันเนาะ
น้องสไปเขาเจ็บ
เหมือนน้องอีกสองพันนี่
แปลกแปลกครับไอ้สิกลับน้ำเด้อครับ
ขออนุญาตนะครับ
บางนี่
ท่าน
สองพัน
สองพัน
นี่มาเรียนบางนี่เด้อ
ผมเรียนบางนี่ไหม
ไอ้ใส่เลยครับ
เดี๋ยวนะครับวันนี้นะครับก็ เป็นข้อสองนะครับขออนุญาตท่านปลัดอำเภอ
ไอ้สม นี่สองพันดิ
ท่าน
เอาบางนี่
ปลัดอำเภอรับผิดชอบตำบลพระบาทนะครับท่านผอนะครับ
สาม สามสามเลย เอาตัวไปยันอย่างก่อนเดี๋ยวไปเอาเหรียญ
ไม่ได้รับมอบรางวัล นะครับมอบให้รางวัล ให้นะครับ น้องสไป
มือแรก
ผู้ใดจะเป็นผู้ท้าทาย
มือแรกอยู่บ่ได้
ปัจจัยมา นะครับ
เดี๋ยวไผเป็นกรรมการ
เรียนเชิญครับ
จับไปไล่พอดีเด้อ จับจับไปไล่พอดี
ท่านผู้เท่าไหร่ ปัจจัยปัจจัย
มีน้องอีกห้าร้อยมีน้องเหรียญเหรียญน้องอีกห้าร้อย
ปัจจัยมา
ห้าร้อยโอเคเหรียญบางนี่มัน
โอ้ห้าร้อยห้าร้อย
เนี่ยเจ้ามาสองพายเลยดิ
ครับ ช่างภาพหน่อยนะครับ
ถ้าเจ้าไม่ต้องเรียนหรอก
เพราะว่าเป็นกิจกรรม
เจ้าไม่ต้องเรียนหรอกท่านเจ้าอยู่กลาง
ท่านที่สองนะครับรางวัล
ต้องเรียนต้องเรียนต้องไปเลยบางนี่
รางวัลที่สองนะครับ
ถ้าเจ้าเป็นกลางเจ้าก็อยู่ซื้อเจ้าไม่ต้องเรียน
ท่านผู้รับผิดชอบ ท่านนายกนะครับ
ไม่ได้น้องจะของใหม่
ท่านนายก
สองร้อย
รองมอบนะครับ
ไม่บอกมึงเมืองเสีย
ท่านท่านรอง
มีน้องอีกพันหนึ่ง
รอง นะครับ
บางนี้
ที่รองไม่สอง
มีน้องอีกพันหนึ่ง
มอบให้แก้ไปแล้ว
เล่เล่เล่กันไงมาสองพันมา
หมายเลขข่าวนะครับต่อไปหมายเลขข่าวนะครับหมายเลขข่าว หมายเลข
สองพัน มีน้องอีกพันหนึ่งนี่หน่วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
หน่วยนี่มีน้องอีกพันหนึ่ง ครับครับครับจับไปเลย
ดูช่องเขาจะเป็นยังไง
สามสองลงสองร้อยไปลงกลุ่ม น้องนี่สองพัน น้องบางนี่นี่สองพันนี่
อ่าแพ้ผ้าไว้แพ้ผ้าไว้อ่า
โอ้ยของานมันขอร้อยนะครับ บางนี่บางนี่ตีน้องอีก บางนี่ตีน้องสี่พันสี่พันบางนี่บางนี่สี่พันครับ ขวามือขวามือสี่พัน
ตามกติกาเด้อพี่น้อง
เอาละเอาละ
เฝ้าๆปล่อยเด้อ มันเลยเวลาแล้ว ขออนุญาตให้ แค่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 สองบังนี่ เด้อ แค่แค่สองบัง
ไม่เก่าสี่พัน
แค่สองบังแค่นี้
บางนี่
ปีหน้าฟ้าไม่
โอ้ถามเพื่อนเลย
พ่อกันคือเก่า เมื่อออกพรรษาเป็นกว่า
โดดพุ่นก้อน แลนไปฮอด แลนไปฮอดลาดยางนะหรอกกลับมาหาผมเลยก็ เออ พักตมมืดไปเถอะ ไปยัง ไปดิล่ะ ไปดิล่ะ ไป เอา เจ้าเป็นกลาง เอาห้าร้อย คอยเข้าใจว่าเจ้าเป็นกลาง
เชิญนะครับท่าน เฮียพจน์
แต่ยังบอกว่าแลนฮอดลาดยางเราขึ้นมาหาผมขึ้นไปต่อทั้งที่
พจน์ท่าน ลูกพี่เก่าท่านกำนัน
แลนพามาเข้ามานี่แลน
มาเชิญทางพี่ครับเชิญทางพี่ นี่ยังทั้งพี่ซื้อสุดกันดอก
เสียตัว โอ้มามาเสียมา
พระท่านเก่าดอกกำนันกับพระท่านเก่าแต่ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมเนี่ย
บังไหนสองบังให้เรียกเลย
เป็นไม่แย่ผมเนาะ
อันนี้เสียโตบ้านเราใหญ่เนี่ย
อย่าอย่ากำนันหน่อย
เอาเอานี่เดี๋ยวเขา
ตามกติกานะครับการแข่งโคมไฟ
ไม่ได้เอา
ต้องมีผู้รับผิดชอบ
โอ้หัวหน้าอะไรอยากกีบนี่มานี่มานี่เจเสียโตเล่นบ้างได้เรียกเลยครับ
จับเวลา บ่แม่นว่า มันไฟใหม่บ่ใหม่มันต้องชนะบ่ชนะ มันอยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับแต่ว่าหักใจสอง
เริ่มจากสองร้อยถึงสาม
แต่ว่าหักใจสอง ต
จับเลยจับเลย
แข่งขันเนี่ย ต้องมีน้ำใจให้
เป็นหยังอันนั้นตั้ง
ผู้นำด้วย
โอ้ทางนี้เสียเปรียบเสียเปรียบทางนี้ผมมีไฟสายทางคุณมีไฟสาย เอาเปรียบกันบ่ได้บ่ได้ดิ โอ้ทางนี้ก็มีบ่เป็นหยัง
เอาละครับพวกสองบางนี่เตรียมตัวกันสามนาทีเนาะ สามนาที
เจ้ากินน้ำจักบาท
กติกานี่ว่า จุดใส่นี่คือจะบอกจุดใส่พร้อมกัน แต่ว่าขันโค้งปล่อยออกจากมือไปแล้วไปจับอีกนี่ แพ้หรือว่า
ฮะ
แพ้
จิแพงเด้โค้งเขาขึ้นมันบ่ได้จับอีกหรอก
บอก เออเออเข้าใจ ขันไปจับอีกขันไปจับอีกไม่ได้
ไม่ค่ามือเอาแต่ไม่ค่ามือมันมันมันบ่มีว่าบ่ขึ้น
ไม่ข้ามือนี่เจ้ามันมา เออไม่ข้ามือเจ้า นะครับ
โค้งเป็นไปบ่ได้บ่ขึ้น
ใส่ทางกรรมการบ้านเขานี่แหละที่ตัดสินให้เพื่อไม่มีปัญหานะครับถ้าใส่น้ำมันแล้วบอกผมนะครับผมจะได้นับหนึ่งถึงสามจุดใส่พร้อมกันนะครับ
เสมอหารเสมอหารทั้งนี้สี่พันนี่
สามนาทีนะครับ สามนาทีต่อจับบังแรกนะครับคือสามนาที บังนี้พอไป บังนี้พอไปผมสีนับหนึ่งถึงสามจุดใส่พร้อมกันนะ หนึ่งสองสามจุดใส่ครับ นาฬิกาไม่มีอยู่ร่วมกัน
กรรมการกลางนี่ครับ
จุดใส่แล้วนะครับ
จุดไปเลยอย่าไปจุดเตี้ย
กรรมการหนึ่งสิจับบังแรกนะครับ จับบังแรก นะครับเบื้องเป็นสักขีพยานแล้วกัน
เนี่ยคือว่าเป็นกลางคือว่าหมานคืออย่างนั้นเจ้าออกมาเมีย
นะครับขันปล่อยไปแล้วไปจับอีกคือแพ้เลย คือแล้ว จับแล้วครับจับแล้ว เจ้าถือเลย ถึงเวลาไปแล้วจะมาบอกกัน ไปแล้วครับลูกนี้สูสีกันนะครับโค้งสองบัง อาดวกแล้วดวกแล้ว นะครับเป็นสักขีพยานนำกันนะครับโค้งมันกินเลี้ยงกันนะครับตรงเป็นเลี้ยงน้ำ นะครับ
บ่คือว่าเราว่านี่สามนาที
ยี่สิบวิผ่านไป สูสีครับสูสี
ภาพแบบภาพควันทั้งวันภาพแบบภาพควัน
สูสี
ภาพแบบภาพควันกระชากกระชาก
ชาติมาลูกนี้ลูกนี้จะแซงได้หรือไม่ นับขึ้นไปแล้ว นับขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วครับสูสีกันครับ จะแซงได้หรือไม่ หนึ่งนาทีผ่านไปครับสูสีครับหนึ่งนาทีผ่านไป
กินทุกราคา
บางทีแซงอยู่สว่างไหนดิ สว่างไหน
เรียนบ้าง
สามเลยเนาะบางนั้นอยู่ โอ้ ข้างบนนี่เป็นสาม ขวัญบังที่สองนี่เป็นสร้างนก มาครับ สร้างนกกับสร้างขวัญ ขึ้นไป
มาน้อง
สร้างนกนะครับขึ้น
เยี่ยมนี่
เออสร้างขวัญนะครับขึ้นที่หนึ่งอยู่นี่
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
นะครับ สร้างนกสิขึ้นน้ำทันได้บ่
สองหนึ่งต่อสามหนึ่ง
สร้างนกสิน้ำทันได้บ่
สองหนึ่งสามหนึ่ง ดับแล้ว ผู้พับผู้พับผู้ดับดับดิ ต่อสองหนึ่งต่อสามหนึ่ง
หยุดไปครับหยุดไป
จะมา
สองนาที
จะมาทุ่ม
ไปถึงสองนาทีดิ สองนาทีผ่านไป เริ่มสีนับถอยหลังแล้ว
ห้าสองห้าสอง
เริ่มสีนับถอยหลังแล้วครับ
มาห้าสองนี่ เอาห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งไป มีใครออกตัวไหมมีใครออกตัวไหมห้าหนึ่งเนี่ย มีใครออกตัวไหมห้าหนึ่งเนี่ยเอาสิบหนึ่งมีใครออกตัวไหม
ตาโหลตาโหลตาโหล
เออ
สองนาทียี่สิบห้า
โอ้
สองนาทีสามสิบ
เอาไปเลยห้าสิบหนึ่ง
สองนาทีสามสิบเก้า
ห้าสิบหนึ่ง
สองนาทีสามสิบห้า ไอ้ นับทันบ่ทัน
นอกจากไม่ใช่ติดจรวด ติดจรวดมาเลย
ห้าสิบอีกสิบวิ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดสิบหมดเวลา
ติดจรวดตั้งยี่ท่านติดจรวดตั้งยี่ท่าน
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา หมดเวลาไม่ทัน กติกาก็คือ สนิทนะครับ